ช้างเอฟเอคัพ กลับมาระเบิดศึกอีกครั้ง โกสต์เกท เอฟซี ตัวแทนทีมจะลีกล่าง อาเมเจอร์ลีก เปิดบ้านรับกำมะเยืองของทัพ สายฟ้านกอินทรีพราม แบงค็อก ไทยลีกสามจากกรุงเทพมหานคร ทีมเต็งที่จะขึ้นสู่ไทยลีกสองในฤดูกาลหน้า ศึกชี้ชะตา ใครจะได้ไปต่อ รับประกันความมัน ความเร้าใจไม่มีรอบแก้ตัว แพ้กลับบ้าน ประตูผีตัวจริงพลาดไม่ได้ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีม ร่วมใจ ร่วมเชียร์ พร้อมกัน ประตูผี บุก